เราไปเก็บหอมแดงหอมแขก <laughs> วันนี้ นะภูผาฟ้าน้ำเรา นะไประดมเก็บหอมแดงหอมแขกนะเก็บหอมแขกเป็นหลักหอมแดงมีเล็กน้อย พากันเก็บโอ้โหนะ บอกนะรวมทั้งหัวทั้งใบมันนะเก็บมาเนี่ยได้27ตะกร้านะ ตะกร้าใหญ่ๆโอ้ใส่รถไฟแดดเราเต็มเลยนะเต็มรถไฟแดดเลยนะใส่ไปเต็มรถไฟแดด นะ ก็เริ่มได้รู้ว่าเราปลูกหอมได้นะถ้าเราปรับปรุงดินให้ดีนะถ้าเราใส่อินทรีย์วัตถุ ให้มากพอนะตรงไหนอินทรีย์วัตถุให้มากพอน้ำพอเหมาะพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป โอ้หอมแดงเจริญงอกงามดี นะ แต่ว่า ช่วงนี้ฝนตกใส่ต้องเลยรีบไปเก็บนะ บางส่วนเริ่มเปื่อยแล้วเก็บช้ากว่านี้นี่เปื่อยเลยแหละนะไม่ได้กินเลย <laughs> ถ้าเก็บช้ากว่านี้ก็ไม่ได้กินเลยนะ พวกเราก็ไปช่วยกันเก็บนะ โอ้ช่วยกันคนละไม้คนละมือถ้าไปเก็บคนเดียวนี่ร้องไห้เลยนะไปเก็บคนเดียวร้องไห้เลยนะ ใครไปเก็บคนเดียวนี่แย่เลย นะแต่ไปช่วยกันเก็บโอ้หลายท่านช่วยกันคนละไม้คนละมือเลยอบอุ่นนะ <laughs> นะ ต้นตรงไหนบำรุงดีๆนี่งามเชียวนะแต่ตรงไหนบำรุงไม่ดีก็ไม่งามตรงไหนเก็บช้าเปื่อยนี่ตรงนี้เปื่อย <laughs> อันนี้เก็บช้าเล่าให้ฟังเก็บช้านี่เปื่อยเลยนะแต่ก็เสียหายเล็กน้อยเอาเปื่อยเล็กน้อย นะส่วนใหญ่ก็นะได้ผลดีอยู่นะ แล้วจะก็ไปทดลองนะจะไปทดลองปลูกนะว่าคือคนทั่วไปท่านก็บอกว่านะผู้รู้ทั่วไปท่านบอกว่าโอ้เก็บมาสดๆมันปลูกไม่ได้หรอกต้องรอให้มันแห้งก่อน เมื่อวานนี้จะไปทดลองเก็บแล้วก็ตัด ใกล้หัวมันนะ เก็บแล้วก็ตัดใกล้หัวมันมันยังสดๆอยู่เลยนะเอาใบมากิน แล้วก็เอาไปปลูก นะเอาใบมากินแล้วก็ไปปลูกโอ้ปรากฏว่าเกิดนะ งอกนะวันนี้ไปดูแล้วโอ้โหวันเดียวแทงยอดขึ้นมาเลยนะใช้ได้นะ วันเดียวก็แทงยอดขึ้นมาเลย นะก็ทำให้เรามีความมั่นใจว่าเป็นไปได้นะที่เขาจะเกิดได้ นะเป็นไปได้ นะวันเดียวแทงยอดขึ้นมาเลยนะ ใช้ได้เลยนะเพิ่งจะทดลองปลูกเมื่อวานนี้ วันนี้จะไปดูเนี่ยตอนเย็นๆพาพี่น้องไปดูเริ่มแทงยอดขึ้นมานะเป็น <coughs> หอมแขกนะหอมแขกที่ นะผู้รู้ทั่วไปท่านก็บอกว่าถ้ามันไม่แห้งมันไม่เกิดนะต้องเอามาตากให้มันแห้งก่อน นะอาจารย์เลยนะทดลองเลยนะ อาจารย์ก็ กาลามสูตรนี่ท่านว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะแม้ท่านน่าเชื่อถือ ท่านพูดมามันอาจจะถูกก็ได้นะ ถูกก็ได้ผิดก็ได้ไงแต่อาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์อาจารย์ก็ทดลองเลย <laughs> จิ้มไปปลูกดูอ้าวพุ่งขึ้นมาได้ใช้ได้อย่างเงี้ยเราสบายเลยแบบนี้เราปลูกต่อได้เลยนะเราก็หาจุดปลูกที่พอเหมาะได้เลยปรุงดินดีๆแล้วเราก็หาจุดปลูกที่เหมาะสมกับเขา นะปรับปรุงดินให้ดีหาจุดปลูกให้เหมาะสมกับเขานะ อย่าให้น้ำมากเกินไป นะน้ำมากเกินไปก็ไม่ได้เขาไม่ชอบน้ำน้อยเกินไปก็ไม่ได้ <laughs> เขาไม่มีน้ำเขาก็ตายมากไปเขาก็ตายเขาต้องการแบบ หมาดๆนะความชื้นหมาดๆนะ2 เดือนใช้ได้2 เดือนนิดๆนะ2 เดือนกว่าๆที่เราปลูกมาก็ใช้ได้นะ เลยได้ หอมแขกไม่น้อยเลยทีเดียวนะเราก็ได้หอมไร้สารพิษไว้ทานกันแต่ก่อนมีแต่ซื้อเขาโอ้ยตายตายตายเขาใส่สารพิษสารเคมีให้แย่เลย แต่นี่เราก็ปลูกเองนะ <laughs> แล้วก็เราจะปลูกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราก็ปลูกทำพันธุ์ไปเรื่อยๆปลูกหมุนเวียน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 ให้มันมีตลอดแล้วก็มีกินใบก็ได้กินหัวก็ได้โอ้ได้หมดเลย นะสบายนะ ดีถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเราสามารถปลูกหอมแขกได้นี่อาจารย์ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีทีเดียวนะ นะในจุดที่ นะอินทรีย์วัตถุดีๆนี่งามนะใช้ได้ทีเดียวแหละนะ <laughs> อันนั้นนะยอดอะไรนะดอกเขานะดอกเขาก็มีหัวเขาก็มี โอ้ตรงหัวงามๆก็มีนะหัวงามๆก็มีนะหัวขี้เหร่ก็มี <laughs> มีครบหมดเอ้าเรายังนะยังไม่มีประสบการณ์มากนะมันได้งามบางจุดที่เราปรุงดินดีก็ดีแล้ว นะเรากำลังเรียนรู้เขาว่าเขาต้องการปุ๋ยขนาดไหนนะต้องการร้อนเย็นขนาดไหนต้องการ น้ำมากน้อยแค่ไหนนะก็ทำไปเรียนรู้ไปก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะได้ตั้งหนึ่งคันรถล้นคันรถไอ้นั่นเลยนะ คันรถไอ้ไฟแดดเราใหญ่ๆเลยนะเท่ากับล้นปิกอัพหนึ่งเลยนะ <laughs> นั่นนะงามอยู่นะตรงงามก็งามอยู่นะเนี่ย ตรงนี้อินทรีย์วัตถุเยอะ หญ้า นะ หญ้าเยอะกิ่งไม้ใบไม้สดแห้งหญ้าเยอะโอ้ตรงไหนหญ้าเยอะงามเชียวนะใช้ได้เลยนะตรงไหนหญ้าเยอะงามเชียว อย่างนี้เป็นต้นนะ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> โอเค นะเพราะฉะนั้นก็เราสามารถที่จะแบ่งปลูกได้เลยนะเราเอาต้นไปกินเรา เอาต้นไปกินเอาต้นเอาใบ แล้วเอาหัวมาปลูกต่อ <laughs> เอาหัวมาปลูกต่อหัวบางส่วนเราก็ไปตากแดดไว้ นะไปผึ่งร่มผึ่งแดดไว้ผึ่งร่มก็ได้ผึ่งลมผึ่งลมเนี่ยผึ่งในร่มมา ในผึ่งลม นะเนี่ยเอาไปเข้าห้องอบแล้วก็ได้ไปลองเข้าห้องอบดูมันจะได้แห้งเร็ว ไม่รู้จะสุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ทดลองหลายแบบเนาะ ผึ่งในร่มในลมกับผึ่งในห้องอบมันอาจจะแห้งก็ได้เนาะยังไม่รู้จะเป็นยังไงนะนั่นน่ะเต็มคันรถเลยนะโอ้คันรถไฟแดดเต็มเลยนะแล้วก็เนี่ยอันนี้ใส่ตะกร้ามาข้างบน นะเราก็หาวิธีแล้วเรายังไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงเหมือนกันนะยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่ นะ ก็นะทดลองไปเรื่อยๆเรานักวิทยาศาสตร์ทดลองไปเรื่อยๆว่าจะทำยังไงนะ ของเราเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะคือเรารู้ว่ามันต้องทำให้มันแห้งนะมันไม่แห้งมันจะเน่ามันมีความชื้นอยู่ ก็อาจจะเอาเข้าไปในตรงห้องอบนั่นหน่อยนึง <laughs> ให้มันพอ ให้มันเขาเรียกว่าอะไรให้น้ำมันแห้งหน่อยแล้วเอามาที่ร่มก็ได้อาจารย์ว่าอย่างนั้นนะเอามาไว้ที่ร่มเหมือนกับบางทีเขาก็ตากแดดไว้บ้างอะไรบ้างให้มันแห้งหน่อยให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยก็เอาเข้าร่มอย่างนี้เป็นต้น ก็เดี๋ยวทดลองดูว่าเราจะต้องทำยังไงนะ ก็เปิดถามนะหลวงพ่อ Google ก็ได้นะ <laughs> นะ หลวงพ่อ Google เนี่ยโอ้โหรู้หมดเลย <laughs> อาจารย์กูเขาว่า <laughs> ไปถามอาจารย์กู <laughs> Google <laughs> เขาเก็บอะไรยังไงกันบ้างก็ว่ากันไปเนาะ อย่างน้อยก็ได้มาแล้วละเราไม่กังวลละแปรรูปไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็หาวิธีตากให้แห้งไว้ตากร่มไว้ <coughs> ส่วนหนึ่งเราไปปลูกไว้ต่อเนื่องต่อเนื่อง นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาแหนแดงไปคลุกกับดินแล้วก็ใส่กระถางอะไรปลูกต่อเนื่องไว้ นะ ช่วยๆกัน นะของเรากสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกก็ทำกันอย่างนี้แหละนะอบอุ่นอบอุ่นนั่นน่ะเต็มเลยนั่นน่ะเต็มเลยนั่นน่ะนี่ขนมายังไม่หมดนั่นน่ะนะตอนนี้ขนมายังไม่หมดเอามาใส่เรื่อยใส่เรื่อยเลยนะ <laughs> เต็มรถคันนี้เลยนะ รถไฟแดด ไฟแดดนี่เท่ากับโอ้เท่ากับปิกอัพคันหนึ่งเลยนั่นน่ะไอ้ข้างหลังมันนะ พื้นที่นี่เท่ากับปิกอัพเลยนะ ไฟแดดของเราในข้างหลัง <coughs> เพราะงั้นก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะอาจารย์ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี นะเรามี หอมไร้สารพิษนะหอมแขก หอมแขกหอมแดงไร้สารพิษ นะไว้กินไว้ใช้นะแล้วก็ปลูกไว้ต่อเนื่องต่อเนื่อง อาจารย์ว่าการ ต่อเมล็ดพันธุ์หรือว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดนะการเก็บพันธุ์ที่ดีที่สุดคือการปลูกต่อเนื่อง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 กันไปนะอันนี้ดีที่สุดเลย นะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสื่อมสภาพ ไม่ต้องกลัวเสื่อมสภาพไม่ต้องกลัวว่า มันลงแมลงอะไรจะเอาไปกินนะ เนี่ยโอ้น่าชื่นใจพี่น้องไปช่วยกันคนละไม้คนละมือที่แรกอาจารย์ก็นึกว่านิดเดียวนะโอ้โหมันไม่น้อยเลยนะเยอะเหมือนกันนะ โอ้นะถือว่าประสบความสำเร็จปีนี้นะ <laughs> ประสบความสำเร็จมากทีเดียว นะเดี๋ยวเราเก่งขึ้นเก่งขึ้นอีกดีกว่านี้อีกนะ เราประสบความสำเร็จมากขึ้นก็ดีกว่านี้อีก มาดูโครงการ เมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลนะ จาก เฟซบุ๊ก กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุข ตัวอย่างความดีที่นำมาแลกเมล็ดพันธุ์ ข้อมูลวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 1. คุณ พรณพิมพ์ทองหล่อ ขอเอาศีลมาแลกเมล็ดพันธุ์ค่าไม่ทานเนื้อสัตว์ไข่นมวัวและผลิตภัณฑ์จากสัตว์โอ้ดีมาก ปลูกผักผลไม้ไว้ทานในครอบครัวและแบ่งปันค่า ใช้ได้ 2. คุณใจซื่อน้ำร่มศีล เอขอตั้งศีลว่าจะพยายามกินตอนหิวตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปค่ะโอ้เรามันจะหิวบ่อยๆหรือเปล่าแล้วนะ ถ้ามันหิววันละ10 ครั้งนี่จะทำไงเนี่ยนะ แซวแซวแซวนะ แต่แสดงว่าที่ผ่านมาไม่หิวก็กินนะเนี่ยโอ้โหยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย เอาหิวค่อยกินไม่หิวไม่กินเอาได้ นะ แลกกับเมล็ดผักป่าได้ไหมคะ ตอนนี้พยายามเก็บรายละเอียดของตัวเองแล้วนำมาอัดคลิปการพึ่งตนเอง นะเป็นโปรเจกต์พอเพียงคือทางรอด ไม่ใช่แค่พอเพียงด้านวัตถุแต่พอเพียงในด้านจิตใจนะที่ทำให้ทุกข์ใจลดลง จากที่ลดลงช้านะเดี๋ยวลดลงเร็วนะ บางทีแค่คิดได้ถึงคำสอน ที่ทุกท่านให้เอมาก็หายทุกข์แล้วเป็นลำดับด้วยนะคะ ในลิงก์นี้ นะคิดว่าจะแบ่งปัน นะสุขใจ สุขในใจก่อนนะถึงยังปลูกผักได้ไม่มาก แต่นะกำลังใจจากการ รอที่จะแบ่งปันคนอื่นในอนาคตก็ได้แล้ว แต่ คิดก็มีกำลังใจดีแล้วค่ะดี ภาคเพียร พยายามลดกิเลสเท่าที่ได้อย่าง เรื่องกินอร่อยนะเรื่องติดขี้เกียจนะจริงๆมันก็ไม่มีอร่อยหรอกนะในโลกแต่ว่าคนก็ไปสร้างความรู้สึกขึ้นมาเองนะไปกินรสจัดแล้วก็หลงว่าอร่อยนะความจริง มันก็ไม่มีหรอกมีแต่รสตามจริงแล้วก็ รสประโยชน์ถ้าเรากินเอาประโยชน์นะแค่รสประโยชน์ก็โอ้สุดยอดแล้วนะ โอชะดีแล้วสดชื่นดีแล้ว เรื่องติดขี้เกียจในสิ่งเล็กๆน้อยๆและชอบ ทุกข์กับการตีตัวเองนะ ได้นำคำสอนจากอาจารย์และครูบักซิดาเหลือ <laughs> ฝรั่งเศส นะและพี่ๆจิตอาสา มาให้ปัญญาเอเพิ่มขึ้น ทำให้คิดได้และทำให้มีความสบายใจมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนได้ชีวิตใหม่ที่ไม่เคยได้มาก่อน เป็นกำลังใจให้ นะคุณแวนด้าบูม กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวขอนำศีลมาแลกเมล็ดพันธุ์ 1. งดการกินเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เป็นเวลา1 ปี 2. เปิดเสียงการสาธยายธรรมจากท่านอาจารย์ให้ญาติและเพื่อน ใกล้ตัวได้มีโอกาสได้รับฟังเมื่อมีโอกาสเพื่อในวันหนึ่ง วันใดจะได้นำไปใช้ได้ค่ะถ้าเขารับฟังก็ ดีนะ ถ้าเขาไม่รับฟังก็ดูตามาตาเรือน้อยนะ <laughs> เขารับฟังก็เปิดให้ฟังเขาไม่รับฟังแล้วก็ ฟังเราคนเดียวก็ได้นะหรือลีลีลงถ้าเขาไม่ฟังถ้าเขาฟังก็ดีนะใครฟังด้วยก็ดี 3เริ่มทำกสิกรรม ไร้สารพิษโดยเริ่มปลูกผักกินเอง และได้นำวิธีการที่ท่านอาจารย์มาสอน ท่านอาจารย์สอนมาลงมือปลูกลงมือทำดีใช้ได้ นะดี เน้นปลูกพืชพื้นบ้านเป็นหลักนะพืชปลูกยากถ้าเรามีเวลาเราก็จะปลูกเสริมก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ปลูกพืชพื้นบ้านนี่แหละพืชเกิดง่ายเป็นหลัก พืชไหน เกิดง่ายและพืชที่เราต้องกินต้องใช้เราก็พยายามพึ่งตัวเองนะ ส่วนพืชเกิดยากปลูกก็ได้ไม่ปลูกก็ได้ ไม่มีเวลาก็ไม่ปลูกมีเวลาแล้วก็ปลูกบ้างนะตามสมควรก็ได้ <coughs> สี่ตั้งศีลกินอาหารหนึ่งมื้อมาได้เป็นเวลากว่า3 เดือน มีความยากลำบากในช่วงสัปดาห์แรก ช่วงหลัง ความอยากบ้างเป็นบางครั้ง ก็ ถือว่าใช้ได้ นะ ภาคเปลี่ยนไปให้สมบูรณ์ กิเลสชอบทำให้เราอยากและไม่อยาก และมันฉลาดมากๆค่ะใช่ฉลาดโคตรๆนะกิเลสนี่โอ้โห ฉลาดโคตรๆเลยให้เราคิดแล้วทุกข์ เราคิดพูดทำตามมัน แล้วเป็นทุกข์ถ้าได้สุขก็แวบเดียวไม่มีจริงที่เหลือมีแต่ทุกข์ตลอดกาล เป็นอย่างนั้น บางครั้งก็ขำกิเลสว่าจะอยากขนาดนั้นเลยหรือ <laughs> ทำให้เราพยายามเหลือเกินที่จะทำตามเขาใช่กิเลสมันจะกดดันให้เราคิดพูดทำตามมันนั่นแหละนะ ไม่ได้สิ่งหนึ่งก็เลี่ยงไปอีกสิ่งหนึ่งอย่างนั้นนะมันโอ้โห มันจอมมายากล นะจอมมายามัน โอ้มันขี้อยาก มันก็อยากไปเรื่อย นะหลายครั้งที่ยัง ตามไม่ค่อยทัน แต่ก็มาจับได้ทีหลังค่ะค่อยๆฝึกไป จะขอฝึกฝนและเพียร ละกิเลสต่อไปบนทางสายกลางค่ะอ้าวนะ นั่นแหละภาคเพียรปฏิบัติ ตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งนะทางสายกลางให้มันลำบากแต่อย่าให้มันทรมานเกิน นะอย่าให้ย่อหย่อนเกินนะแล้วก็ชำระกิเลสไปสู่ความเป็นกลาง ขออนุญาตนำศีลแลกเมล็ดพันธุ์4ชนิดค่ะ 1. กล้วยนวล 2. มะละกอภูผา 3. ผักกาดนา 4. ฟักหอม แต่ละท่านก็เตรียมตัวรับเมล็ดพันธุ์กัน YouTube หมอเขียวทีวีนะ วันที่6นะเมื่อวานนี้เนาะวันที่6 กุมภาพันธ์ 65 คุณ วิญญาจันทพล กราบคารวะอาจารย์ค่ะช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยดีนอนฟังอาจารย์ไม่เป็นไรนะนอนฟังก็ได้ <laughs> ร่างกายไม่ดีนอนฟังดีกว่าไม่ฟังเนาะ นอนฟังดีกว่าหลับฟัง หลับฟังไม่ได้ยินเลย <laughs> ได้นอนฟังได้ หลับก่อนสอนจบทุกทีเอ้า <laughs> โอ้พูดไปก่อนแล้วนะอาจารย์ยังไม่ทันอ่าน <laughs> เอาไม่เป็นไรนะมันง่วงก็หลับก่อนไม่เป็นไรเอา น่าดีกว่าไม่ฟัง <laughs> หลับก่อนสอนจบทุกทีเลยค่ะ ขอเปลี่ยนจากซูมมาฟังทาง YouTube ก่อนนะคะได้ไม่เป็นไรฟังทางไหนก็ได้ ขอบพระคุณที่อาจารย์ให้ปัญญาทุกวันค่ะสาธุอ้าวไปนะภาคเพียรเอาไปใช้ประโยชน์รู้เพียรรู้พัก สบายใจได้ คุณสุภาพรพลูช่วย กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวพี่น้องจิตอาสาหมู่มิตรดีค่ะ กราบขอบพระคุณที่ให้ปัญญาทุกๆวันค่ะจะตั้งใจภาคเพียรปฏิบัติตามกำลังค่ะเอาตามกำลัง ของแต่ละท่าน Facebook หมอเขียวแฟนคลับ คุณ กรวรรณศรีพิมาน กราบคารวะจันหมอเขียวและศรัทธายิ่งค่า พึ่งหัดกินผักป่าปืนนกไส้เอามาลวกกินกับข้าวโรยเกลือโอ้ดีมากอนุโมทนา <laughs> ดีมากดีมากโอ้นั่นแหละพืชที่แข็งแรงพืชเกิดง่าย พืชเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายและคนกินจะเป็นคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายแล้วก็แข็งแรง นะเป็นพืชที่ธาตุอาหาร ดีที่สุดต่อชีวิตนะพืช ผักป่าผักพื้นบ้านนี่แหละ นะธาตุอาหารดีที่สุดต่อชีวิตเลย นะ เฟซบุ๊ก กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมหมอเขียว คุณพัทยาโคชกิจ สาธุค่ะดิฉันลดกิเลสตัวชอบทานขนม ไม่ได้หน้าด้านมากค่ะ โง่จริงๆที่ทั้งที่รู้ว่าไม่ดีสาธุค่ะ เอาหน้าไม่ด้านก็ <laughs> แต่มันโง่ เอาตกลง <laughs> มันอดไม่ได้เนาะไม่ใช่หน้าด้านนะแต่มันโง่จริงๆ ทั้งที่รู้ว่าไม่ดีว่างั้นนะเอาภาคเพียร พยายามลดละไปเป็นลำดับ นะดีใจกับอาจารย์ค่ะมีหอมไร้สารพิษกินแล้วขอบคุณมากนะ คุณแพงดินชาวหินฟ้าเพิ่งรู้เหรอคะ ทำเกิดผลมามากแล้วค่ะ ได้กินดอกด้วยค่ะอ๋อครับจะปลูกเก่งสิเนี่ยนะ แพงดินทำทุกปีค่ะปลูกหอมกระเทียมโอ้ เอาตกลงนะแสดงเขา มีความรู้ความสามารถเอาเลยเอาให้ พอเพียงเอาให้เหลือเฟือเลยนะดีนะดี ทำได้เก่งดีแล้วนะอาจารย์ก็ฝึกไป นะพาพี่น้องทำไป นะทำเรื่องแต่ก่อนก็พาฝึกบ้างทำบ้างมาเป็นลำดับลำดับนะ แต่เราก็เน้นที่จะถ่ายทอดความรู้ด้านสุขภาพให้คนด้านธรรมะด้านสุขภาพนะตอนนี้เราก็พัฒนามาให้ มีกสิกรรมไร้สารพิษมากขึ้นนะให้สมบูรณ์ให้พอกินพอใช้เหลือกินเหลือใช้ นะจะได้แจกจ่ายเจือจานกันไปนะ งานธรรมะงานสุขภาพของเราก็สมบูรณ์ขึ้น นะงานเศรษฐกิจของเราก็สมบูรณ์ขึ้นนะด้วยกสิกรรมไร้สารพิษนะ อ้าวเรามาฟังธรรมะกันนะวันนี้